สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ สวัสดีกันตอนเย็นๆเลยนะคะพาน้องมงคลเดินออกกำลังกายนะคะ กินผลไม้สมุนไพรนะคะ กินสมุนไพร ใบไม้ใบหญ้านะคะ ออกกำลังกายนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ พาน้องเดินออกกำลังกายนะคะ จะได้ยืดเส้นยืดสายนะคะ กินหญ้าไงหิวหญ้า พ่อหนูหิวหญ้ากินหญ้าก่อน พ่อหิวหญ้านะกินหญ้าก่อน ไปข้างในหญ้ายิ่งเยอะลูก ว้าวจุดเช็คอินบ้านหนองบัวนะคะ ตรงนี้นะคะ จุดเช็คอินบ้านหนองบัวหน้าวัดป่าอาเจียงนะคะ มงคลสวัสดีกันลูกสวัสดีช่วยไหนไหน action ที่ช่วยหน่อย action ที่ช่วยหน่อย action ที่ช่วยหน่อยเลยลูก ท่านช่วยช่วยหน่อยเลยลูก ชุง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 ทำไงเอ๊ action ที่ช่วยทำไง action ที่ช่วยห่วงย่าห่วงย่า ครับนี่ นี่นะคะ จุดเช็คอินบ้านหนองบัวนะคะของเรานะคะ ตรงนี้ข้างหน้าวัดป่าอาเจียงนะคะ ทางนู้นนะคะ
จามพื้นจุด
โอ้จะเล่นสระน้ำจะกระโดดสระน้ำเลยลูก เดี๋ยวน้องเล่นก่อนให้น้องเล่นก่อนให้น้องเล่นก่อน เห็นน้ำไปอยากเล่นน้ำนะคะ ทะเล นี่คือวัดป่าอาเจียงของเรานะคะ ข้างหน้าเลยนะคะอ่ะมงคลสวัสดีครับก่อน ครับช่วยๆกันลูกครับช่วยๆ action ช่วยๆ action ช่วยๆเอามาเอามา action ช่วยๆช่วยๆช่วยๆดีๆ ครับช่วยๆกันลูกครับช่วยๆครับเอ๊ รูปช้าง ถือฉัตรนะคะสองเชือกนะคะ สีเขียวสวยงามตะการตานะคะ เป็นจุดเช็คอินอีกที่แห่งหนึ่งของบ้านหนองบัวของเรานะคะ กลับเป็นเชิญเลยนะคะ ท่านได้ แต่ช่วงนี้เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดเนาะ ก็อาจทำให้ ไม่มีการมาท่องเที่ยวนะคะ เท่าไหร่นะคะ ถ้าสถานการณ์โควิดคลี่คลายนะคะ น่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะคะ ไปไปเดินออกกำลังกายอีกลูกจะถึงบ้านละไป กินนมเปล่ากินนมไหม เดี๋ยวแม่ซื้อนมให้กิน หนูซื้อนมกินเองเด้อ เคไหม เคไหมมงคล โอ้ยกินไหมมะขาม เออ ชะอมของชอบของมงคล อ้าว กระถินโอ้สมุนไพรเยอะแยะเลยนะคะริมถนนริมรั้วนี้นะคะ เออ เออ ตะไคร้ก็จะกินเนาะ กินทุกอย่าง ตรงนี้ป่าอ้อย มงคลอย่าเข้าไปป่าอ้อยเขา <laughs> ไม่ได้นะลูกไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ใกล้จะถึงร้านค้าแล้วนะ ใกล้จะถึงร้านค้าแล้ว ถึงร้านค้าแล้วลูกถึงร้านค้าแล้วแวะซื้อนมก่อนเดี๋ยวหนูเอาตังค์ให้แม่ค้านะลูกนะ แม่ซื้อนมให้หนูทานนะออกกำลังกายต้องมีนมนะคะกินนะคะเด็กน้อย เด็กน้อยจะได้มีความแข็งแรงจะขึ้นไปไหนดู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  นี่นะคะนมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะคุณยายเดี๋ยวให้มงคลจ่ายตังค์
เออ
อ่าหนูเอาตังค์จ่ายคุณยายก่อนลูก
เจ็บสูงสูงไปสูง
อ่าตังค์จ่ายคุณยาย
เอ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเดี๋ยวพ่อควานจะ เปิดนมให้มงคลหิวหิวจนล้นลานหิวจนล้นลาน หิวจนล้นลาน เปิดให้ท่านผมใจผมหน่อย เออ เออย่อขาเอาลูกย่อขาเอา ย่อขาเอาโอ้ยดูดูดเอานะคะแม่แม่คะโอ้ยดูดูดเอา ดูดูดเอา เอาอีกมายายเอามาอีกกล่องหนึ่งยาย เอามาอีกกล่องหนึ่งยาย
ไม่กลองเทิน
จ้าเอามาอีกกล่องหนึ่งมงคลยังไม่อิ่มเลย
มันไม่ออกลง
หมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายเอาให้อีกลูกเดี๋ยวยายเอาให้อีกเดี๋ยวยายเอาให้อีกเราจะชนเอานะมงคล
เอา
ดูดูดูแม่ไหมคะ นมหมดก็ลนลานนะคะนมหมดก็ลนลาน มาอีกแล้วมาอีกแล้วกล่องหนึ่งลูกมาอีกแล้วกล่องหนึ่งครับก่อนครับช่วยทำไงครับช่วยทำไงครับช่วยทำไงครับ ไม่เอาเปิดก่อนพ่อพ่อพ่อเปิดก่อนพ่อเปิดก่อน พ่อก็เอาน้ำทิ้งก่อนขยะทิ้งก่อนพ่อเปิดให้หนูด้วย
อุ้ยอันนี้ใช่ก่อ
โอ้ยเขาไม่อิ่มแล้วเขากินเยอะเขากินเยอะกินจุมากเลยยาย เนี่ยเห็นไหมพ่อควานเปิดไม่ทันเลยเห็นไหม ก่อนนอนด้วยนะคะค่ำๆอย่างนี้ทานนมก่อนนอนนะคะ
สตางค์
ดูดูดูพ่อควานน้อยดูพ่อควานน้อย
ไม่เอ็มเจ
จะไปไหนจะเข้าร้านค้าเหรอลูกจะเข้าร้านค้าเหรอจะเข้าร้านค้าเหรอลูก หมดเกลี้ยงอีกแล้วใช่ไหมสองกล่อง หมดไปแล้ว อ่ะขอบคุณยายก่อนลูกขอบคุณยายก่อนขอบคุณยายก่อนขอบคุณยายก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนพอแล้วยายหมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้วมากันเรากลับบ้านกัน
มามามา
พอแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับยายก่อน ครับก่อนยังครับก่อนยังลนลานลนลานลนลาน ไปโอเคเดินทางกลับบ้านต่อนะคะแม่แม่คะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เออไปแล้วเจ้ามงคล กดให้กำลังใจด้วยนะคะช่องทองกวาวพลายมงคล family นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะดูเจ้ามงคลยังห่วง ยังห่วงอันนี้อยู่นะคะกล่องนม